คนที่
แล้วนะครับหนึ่งสองสามครับ
บวกลบคูณหารนะคะ แล้วจะได้เลข 9 2 ท่านเลข
เรียนด้านขอพี่โป้เลยครับ
6 2 ท่าน จากการลงทะเบียน
ครับหนึ่งสองสามแล้วชื่อไหนครับ ครับนับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองอีกรูปนะครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสอง สักครู่นะครับ
ภาษี ขอบคุณมากเพราะว่า My Great Partner นะคะ
ค่ะ
ของ แพนฟู้ด นอร์ทอีส เฮียท็อปนะคะ ยืนโชว์ตัวเลยค่ะตบมือให้เฮียท็อปเลยค่ะวันนี้นะคะผู้สนับสนุนเราในวันนี้นะคะ น้ำดื่ม
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่ามีอ้อมต้องมีน้ำ
มีสี่
และมี เลมอนนะคะ
เท่านั้น
เราประชุมกันแล้วว่ารับพนักงานเพิ่มอีก 100 อัตรา
เพื่อ service ตรงนี้
เพื่อการ Delivery ที่เร็วขึ้นนะคะ เพราะว่าเราทุกวันนี้เราต้องเร็วด้วย
แต่ service ดีจริงๆ อันนี้จากผู้บริโภค
เห็นไหมผู้บริโภคคือทอฝันทานเบียร์เป็นงานอดิเรก
จากใจผู้บริโภคเลย ใช้คำว่าเป็นกิจวัตรประจำวัน
เอาสิ ตอนนี้ในขณะที่เรา ทำงานตรงในจุดนี้ไปในส่วนอีเวนต์นะคะบนเวทีก็กำลังเตรียมอุปกรณ์
ครับพยายามครับบอกตอนหนึ่งนะครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามครับ สองสามครับสักครู่เดียวนะครับหนึ่งสองสามครับ
อะไรบ้าง ฉะนั้นแล้วค่ะ วันที่ไปนะคะของแพนฟู้ดนอร์ทอีสให้ทุกท่านได้ทราบไปพร้อมๆกันผ่าน VTR นี้เชิญชมค่ะ
แพนฟู้ดนอร์ทอีสผู้นำเข้าผู้ผลิตและจัดจำหน่ายอาหารสดอาหารแช่แข็ง Frozen Food วัตถุดิบอาหารญี่ปุ่น และอาหารแปรรูปอื่นๆ เน้นอาหารแช่แข็งคุณภาพสูงที่ครอบคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
แรกเริ่มแล้วต้องบอกก่อนว่าอ้อมแบบทำธุรกิจด้านเบเวอเรจมาก่อนก็คือเครื่องดื่มแล้วก็มองเห็น โอกาสดีๆนะคะด้านอาหารที่สามารถต่อยอดได้มากขึ้นเพราะว่าคิดว่าอาหารอยู่คู่กับทุกครัวเรือนจริงๆก็เลยอยากจะให้ทุกบ้านในอุดรหรือว่าจะเป็นในอีสานเราค่ะเราควรมีอาหารดีๆวัตถุดิบดีๆในภาคของเราก็เลยอยากทำเป็นแพนฟู้ดนอร์ทอีสขึ้นมาค่ะ ที่อุดรนะคะเกิดขึ้นได้ก็คือเป็นสาขาแรกนะคะของการร่วมมือกันนะคะกับ Great Partner คุณทอยนะคะซึ่งเป็น CEO นะคะของบริษัท Pan Food Thailand นะคะได้จับมือเป็นหุ้นส่วนกันกับอุดรแสงเจริญนะคะทำเกิดขึ้นเป็น Pan Food North East ก็คือจะมีทั้งอุดรแล้วก็อีสานทั้งหมดค่ะต้องบอกก่อนว่ามีความภูมิใจนำเสนอมาร์ทก็คือ Pan Gourmet นะคะถ้าสมมติพี่ๆน้องๆนะคะที่เดินเข้ามาในมาร์ทเนี่ยสามารถมาหยิบและให้เชฟเพื่อจะ cooking ให้ทานเพื่ออยากจะชิมวัตถุดิบตรงนั้นเลยก็มีค่ะก็อันนี้ถือว่าเป็นความว้าวอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะทำให้คนอุดรค่ะ
เราคัดสรรผลิตภัณฑ์พรีเมียมจากทั่วโลก เช่น แซลมอน เนื้อวัวนำเข้า ผลิตภัณฑ์แองเกอร์ เฟรนช์ฟราย ซอสลีกุงกี ซีฟู้ดคุณภาพสูง และอาหารพร้อมปรุงเพื่อความสะดวกของลูกค้าทุกระดับ ด้วยการจัดการระบบที่ทันสมัย แพนฟู้ดนอร์ทอีสต์สามารถกระจายสินค้าได้ครอบคลุม รวดเร็ว และปลอดภัยจนถึงมือลูกค้า
ธุรกิจนี้นะคะก็ต้องขอบคุณคณะทีมที่ปรึกษานะคะผู้บริหารของทางแพนฟู้ดไทยแลนด์นะคะทีมดร.อาจารย์ธีรพัฒน์ดร.อาจารย์ภูนิชากรนะคะคอยเป็นที่ปรึกษาหลักของอ้อมนะคะแล้วก็แพนฟู้ดให้เกิดธุรกิจนี้ขึ้นนะคะได้อย่างสำเร็จที่จะขาดไม่ได้เลยขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของอ้อมนะคะท่านประธานอุดรแสงเจริญคุณสมชัยจิรประภาค่ะถ้าเรามีวัตถุดิบที่ดีใส่ใจด้านคุณภาพตั้งแต่การคัดสรรเลือกวัตถุดิบนะคะมันก็จะทำให้ตอบโจทย์สำหรับร้านอาหารด้วยแล้ววัตถุดิบเหล่านี้นะคะเมื่อไปอยู่ในร้านอาหารดีๆเป็นเกรดพรีเมียมนะคะรวมแม้กระทั่งว่าอ้อมสามารถเชื่อมโยงกับเครื่องดื่มที่อ้อมสามารถนำเป็นธุรกิจที่ขายกับร้านอาหารธุรกิจตัวนี้ก็เลยถือว่าตอบโจทย์อ้อมมากๆเลยค่ะที่จะขยายให้เติบโตขึ้นค่ะ
เราดูแลลูกค้าเสมือนครอบครัว เพราะความสำเร็จของลูกค้าคือความภูมิใจของเรา
Pan Food Northeast. Good price, good taste, good choice.
แพนฟู้ดเติบโตมาได้ไม่ได้เติบโตมา แบบ ที่เขาเรียกว่า ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะมีช่วงเวลาที่เราก้าวกระโดดด้วยนะครับ ยอดขายของแพนฟู้ดของเราประมาณ 3,000 กว่าล้านเนี่ยก็ไม่ได้ได้มาง่ายๆนะครับ เรามีแบรนด์ดังๆนะครับที่มองเห็นว่า ตัวแพนฟู้ดเองเนี่ยมีความสามารถมากในการที่จะ ได้รับแบรนด์ระดับโลกนะฮะแล้วก็กระจายให้กับ คนในท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นในเขตของกรุงเทพมหานครปริมณฑลหรือว่าในเขตประเทศไทยทุกๆจังหวัดเนี่ย ได้ทานของที่มีคุณภาพสูงตัวอย่างเช่นแบรนด์ที่เราเห็นเมื่อกี้นี้นะครับก็คือ Anchor นะครับซึ่งเป็นแบรนด์ใหญ่มากเป็นแบรนด์ระดับโลกนะครับจริงๆก็มีหลายแบรนด์นะฮะไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ตัวของแมคเคนนะแบรนด์อเมริกาหรือว่าแบรนด์กิมจิและอื่นๆอีกหลายๆแบรนด์ นะครับก่อนอื่นผมขออนุญาตคุยเรื่องแพนฟู้ดนิดหนึ่งนะว่าแพนฟู้ดไทยแลนด์เนี่ยเราทำอะไรมาบ้างนะครับแพนฟู้ดไทยแลนด์ของเราเนี่ยเป็นบริษัทที่เป็นนำเข้านะครับสินค้า ทะเลแช่แข็งจากต่างประเทศนะครับเราจะเห็นได้ว่า อาหารหลากหลายมากเลยนะครับในประเทศไทยของเราเนี่ยแพนฟู้ดก็เป็น รายใหญ่ๆรายหนึ่งนะครับที่เรา supply ตัวสินค้ามากมายเลยนะครับในกลุ่มหลักที่เราขายดีมากนะครับก็จะเป็นกลุ่มของอาหารทะเลหลายๆท่านอาจจะรู้จักกันนะครับว่าปลาแซลมอนนะฮะปลาส้มๆเนี่ยมันคืออะไรกันแน่จริงๆแพนฟู้ดนำเข้ามานะครับแล้วก็มียอดขายมากเลยในปีนึงเราขายเกือบพันล้านนะครับอันนี้คือของแพนฟู้ดจริงๆก็มีปลาอื่นอีกเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปลาหิมะปลาซาบะปลาดอลลี่นะครับสินค้าอื่นอีกหลายๆตัวในกลุ่มทะเลแพนฟู้ดสี่ประเทศหลักๆไม่ว่าจะเป็นเนื้อจากนิวซีแลนด์นะครับเนื้อจากออสเตรเลียเนื้ออเมริกาแล้วก็เนื้อญี่ปุ่นโดยเฉพาะวากิวนะครับแพนฟู้ดก็มีเนยชีสนะครับที่เป็นแบรนด์แองเคิลมีเฟรนช์ฟรายเป็นแบรนด์ ระดับต้นๆของโลกจากอเมริกาก็คือแมคเคนนะครับและผลิตภัณฑ์มากมายหลายอย่างเลยนะครับปีนี้แพนฟู้ดครบ30 ปีแล้วก็ดีใจมากที่มีโอกาสได้มาเปิดสาขาในส่วนของ North East นะครับเพราะว่า North East เนี่ย อีสานทั้งหมดเลยที่เรามอง 19 จังหวัดยังไงก็คือจะต้องขยับไปจะต้องเพิ่มยอดนะครับเพิ่มธุรกิจให้เข้มแข็งให้คนภาคอีสานได้มีโอกาสทานสินค้าที่มีคุณภาพสูงๆนะส่วนประกอบ ingredient ต่างๆที่มีคุณภาพระดับโลกนะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้รู้จักแพนฟู้ดมากขึ้นนะครับแล้ววันนี้เป็นวันที่เราเปิดแพนฟู้ดนอร์ทอีสก็อยากให้รู้จักแพนฟู้ดนอร์ทอีสเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะครับขอบคุณครับ
ดีใจมากๆนะคะเอาจริงๆตื่นเต้นยิ่งกว่าเมื่อวานอีกไม่รู้ทำไมเพราะเป็นสถานที่ตัวเองนะคะวันนี้ดีใจมากที่มาให้ความอบอุ่นในวันนี้นะคะยังมี Great Partner ในธุรกิจของอ้อมด้วยคุณท็อปนะคะที่มาให้เกียรติมาเป็นกำลังใจให้อ้อมในวันนี้ทีมงานสิงห์อีสานทุกคนค่ะคือ Pan Food North East คืออะไรก่อนอื่นต้องขอบคุณ รางวัลดีๆจาก ประธานส่วนตัวอ้อมนะคะท่านคุณสมชายจิรประภามอบโอกาสนี้ซึ่งได้รับโอกาสที่ดีจากท่านประธานใหญ่แพนฟู้ดไทยแลนด์นะคะได้ร่วมมือกันเป็น Great Partner นะคะบริหารงานร่วมกันโดยคุณทอยซึ่ง ทำไปทำมาแล้วก็รู้สึกรักแพนฟู้ดขึ้นมาอีกเป็นหนึ่งอย่างในงานของตัวเองนะคะตั้งใจมากที่จะอยากให้คนอุดรนะคะมีสินค้าพรีเมียมในราคาน่ารักสบายกระเป๋าสามารถโปรโมทได้เลยนะคะว่าอุดรเราอ่ะมีแล้วพร้อมเสิร์ฟค่ะก็คือไม่ใช่แค่อุดรเท่านั้นอีสานนะคะไม่ว่าจะเป็นหนองคายขอนแก่นจังหวัดเลย ได้หมดหนองบัวลำพูนะคะเรายินดีต้อนรับกับวัตถุดิบดีๆพร้อมเสิร์ฟให้เชฟแต่ร้านเนี่ยเอานำไปรังสรรค์ได้เลยโดยที่ไม่ได้มีคุณภาพที่ แย่เลยคือทุกอย่างดีหมดพรีเมียมหมดนะคะท่านประธานแพนฟู้ดไทยแลนด์เนี่ยคัดสรรมามีแต่แบรนด์ระดับโลกทั้งนั้นนะคะซึ่งเราภูมิใจมากไม่ว่าจะเป็น Anchor นะคะไม่ว่าจะเป็นแมคเครนซอสลีกุงกี่นะคะหลายๆผลิตภัณฑ์รวมถึงน้องใหม่ลูกชิ้นปลาระเบิดนะคะสมายใจแอนมีครบหมดทุกอย่างถ้าคิดจะจัดงานครั้งหนึ่งมาที่แพนฟู้ดนอร์ทอีสได้เลยค่ะแพนสกูเม่ยินดีต้อนรับนะคะขอบคุณมากๆในวันนี้นะคะแล้วก็อยากจะรู้ว่าในแพนสกูเม่เรามีอะไรขอเวลาอีก สักครู่นะคะจะพาเดินทัวร์ชมนะคะแล้วก็ เดี๋ยวไปทานอาหารด้วยกันว่าเนี่ยกุ๊กเราเชฟเรามืออาชีพนะคะที่มาอยู่ครัวเรานะคะสามารถหยิบวัตถุดิบได้อารมณ์เหมือนกับเฮ้ยวันนี้ฉันอยากกินแซลมอนฉันอยากกินเนื้อดีๆหยิบมาแล้วเชฟ cooking ให้เลยเรามีครัวเปิดระดับพรีเมียมนะคะมูลค่าของครัวนี้ก็ต้องขอบคุณแพนฟู้ดไทยแลนด์ด้วยที่มา จัดทำให้อย่างดีค่ะวันนี้นะคะก็ได้รับเกียรติสูงสุดมากมายจากแขกทุกท่านรวมถึงทีมสายบริหารจากแพนฟู้ดไทยแลนด์ด้วยนะคะทุกๆสายงานนะคะก็ขอบคุณในโอกาสนี้แล้วก็ฝากแพนฟู้ดนอร์ทอีสไว้ในอ้อมอกอ้อมใจท่านประธานหอการค้าด้วยนะคะ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยค่ะอุดรธานีไปไกลแล้วนะคะตอนนี้มีแพนฟู้ดไทยแลนด์มาอยู่ที่นี่ขอบคุณค่ะ
บริหารด้านบนเวทีค่ะกุลวัฒน์หงคูท่านประธานกรรมการบริหารแพนฟู้ดค่ะ กรรมการบริหารบริษัทฐานจำกัดและบริษัทอุดรแสงเจริญ 2001 จำกัดค่ะ และอีกท่านค่ะเรียนเชิญท่านผู้พิพากษาศาลแรงงานภาค 4 ค่ะ เชิญค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งให้กับทั้งสามท่านด้านบนเวทีด้วยค่ะ ซึ่งท่านผู้บริหารของเราค่ะจะ คะ ท่านผู้บริหารพร้อมไหมคะ พร้อมแล้วนับเข้าดาวที่ 3 2 2 1 เริ่มต้นขึ้นเลยค่ะและนี่คือพิธีการเปิดงานอย่างเป็นทางการกับการ Grand Opening แพนฟู้ดนอร์ทอีสหนึ่งเดียวในภาคอีสานตอนล่างและตอนบน คุณภาพดีระดับพรีเมียม ในราคาที่ทุกท่านสามารถจับต้องได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อชั้นนำอาหารซีฟู้ด บันทึกภาพท่านคณะผู้บริหารนะคะ เลยค่ะ ชูมาด้านหน้า ขอสวยๆนะคะ ความเยี่ยมยอดของแพนฟู้ดนอร์ทอีสค่ะ และสิ่งต่อไปส่งยิ้มไปที่กล้องหลักนะคะ ยิ้มค่ะทุกท่านสวยมากค่ะ สวยมากค่ะ และอีกหนึ่งสัญลักษณ์ค่ะ มาด้านหน้าเลยค่ะ ยิ้มค่ะ ยิ้มใจสวยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะค่ะ ขอเลือก ฝั่งซ้ายน้องสาวยิ้มค่ะ ส่งยิ้มมาที่กล้องค่ะ ขอ เลขหนึ่งเลยค่ะ เลขหนึ่งเลยค่ะ อีกภาพหนึ่งนะคะ ยิ้มค่ะ และสุดท้ายค่ะ ขอ mini heart เลยค่ะ mini heart ยิ้มหวานส่งมาที่กล้องเลยค่ะ สวยงามมากค่ะ สวยงามมากค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องของอาหารในการ cooking ต่างๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้บริโภคเองนะคะ หรือว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจร้านอาหารรีสอร์ทที่สามารถส่งต่อให้กับผู้บริโภคได้แบบไม่ผิดหวัง ทุกรสชาติทุกถึงความพรีเมียมนะคะ และก็ความสดใหม่ของวัตถุดิบไม่ว่าจะอยู่ในจังหวัดไหน ในภูมิภาคอีสานตอนเหนือและตอนล่าง วันนี้เรา คุณนาสิทธิ์ชาติสิงห์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทสิงห์อีสานจำกัดค่ะ
เอาอยากครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสอง
ยิ้มค่ะ สวยมากค่ะ
ขออนุญาตครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ค่ะยิ้มค่ะ ขอยิ้มสวยๆนะคะ ยิ้มสวยๆค่ะ ขอบคุณ
แล้วก็
สเต็กต้องไปกินที่ร้านเขา
อาหารทุกอย่างที่
ที่สุดและก็กระเป๋า ด้วยค่ะ
กระเป๋าด้วยค่ะก็
ไปเนี้ยต้องไปสั่งเนื้อนะคะ
จริงๆต้องซื้อเนื้อ 1,999 บาทนะคะ ได้ของอย่างนี้
คุณแอมค่ะขออนุญาตยกกระเป๋าขึ้นนิดนึงได้ไหมคะ ลายมังกร
โอเค
นี่มังกรคอหัก
เรามีท็อปปิ้งให้มังกรมังกรเลือกใช้สตรอเบอรี่
มันจะเป็นรสชาติของความเปรี้ยวที่ตัดเลี่ยนได้ดี
อันนี้ ที่มีอยู่ในแพส โอเค
พี่มาศิรประภากรรมการผู้จัดการบริหารบริษัทแพนฟู้ดนอร์ทอีสค่ะ